เลยจ้าที่รัก มันคืออีกแล้วใช่ไหม
อืม
เปลี่ยนบรรยากาศ
กินมะเงก
ค้นหาหน่อไม้หาไป
ก็ได้มะงอก มะเงก
มะกอก
อันนี้ละมะเงก
กินยังไงคะ
พากิน แซ่บเสยเด้อใครไม่เคยกินมาลอง
หากินไส้ขาวๆข้างในมันจ้า ทำไมเขาถึงเรียกมะกอก เพราะว่ามันแข็ง เว <laughs> ลาโดนหัวมันก็แข็ง
เออมันแข็งอีหลีมันแข็งแข็งเนาะ กุ๊กเลยนะมันแข็งกุ๊กกุ๊ก
เป็นอะไรก้อยกินมาแล้วก้อยดิบมาแล้ว
อืม
ว่าน่ะ ถ้าโดนแล้วมากินเล็ด
วิธีการผ่ามะกอกป่านะคะ ก็ไม่ยากค่ะ ผ่าแบบนี้เลยตรงกลาง เป็นลายขวางนะคะ พอผ่าเสร็จปุ๊บนะคะ มันก็จะมีไส้อยู่3รูนะคะ อันนี้รสชาติของมะกอกป่าไม่หวานนะคะ แต่จะเป็นรสชาติที่มันกรอบอร่อยค่ะ ไม่เชื่อนะคะ ลองหาทานดูนะคะ แถบภาคอีสานมีเยอะมากๆค่ะ แล้วก็ใช้มีดใช้พร้าธรรมดาผ่าตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะออกมารูปร่างแบบนี้ค่ะ ถ้าคนเคยกินก็จะนึกถึงรสชาติ ไม่หวานค่ะ รสชาติมันๆกรอบๆนี่หน้าตาสวยเลยนะคะ วิธีการทานนะคะ ก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ คืออาวุธนะคะ หรือถ้าอยู่ในป่าก็มีไม้ไผ่ตัดเลย หรือว่ามีกิ่งไม้ แล้วก็เหลาให้แหลมๆนะคะ ก็ จิ้มลงไปนะคะ นี่ จิ้มลงแบบนี้ นี่ไง แล้วก็ใส่ปากเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เล็บมือดำไปหน่อยนะคะ เพราะว่าพี่อ้อน่ะ มันยังไม่ได้ตัดเล็บ มันไม่ได้ดำเพราะ อะไรนะคะ มันเป็นยางพวกนี้ละค่ะ ไปเก็บเห็ดไปอะไรเงี้ย น่ากินไหมคะทุกคนดูสิ อร่อยนะคะ อาจจะเป็นเหมือนกับผลไม้กินเล่นอะ ของป่ากินเล่นๆแบบนี้นะคะ คุณประโยชน์ก็คงจะมีวิตามินมั่งละ แต่ว่าไม่ได้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ เปลือกก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆออกฝาดละค่ะ นิดนึง นี่ค่ะ อันนี้คือในมะกอกป่านะคะ อร่อยค่ะ เด็กๆชอบมากเลยอ่ะ ตอนเราเป็นเด็กเราก็ชอบ ค่ะ เราก็กินโดยการใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไป การจิ้มลงไป ครั้งเดียวนะคะ ทำให้เนื้อมะกอกติดขึ้นมา แต่ไม่สามารถติดขึ้นมาหมดนะคะ จะสังเกตดูว่าถ้าเราจิ้มอีกด้านหนึ่งเนาะ เราก็จะทิ่มไปอีกด้านงัดขึ้นมาข้างหนึ่งได้ แต่ทีนี้มันก็ยังเหลือค่ะ เพราะฉะนั้นการกินมะกอกป่าก็ต้องจิ้ม2ครั้งค่ะ แบบนี้เห็นไหมคะ เมื่อกี้ครั้งที่1อันนี้ครั้งที่2นะคะ เดี๋ยวคอยดูนะคะ จิ้มครั้งที่1นะคะ อันนี้ก็ออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่หมดค่ะ อย่างอีกข้างหนึ่งต้องจิ้มครั้งที่2นี่ บางทีก็ต้องมีครั้งที่3ค่ะ เนื้อยังเหลือเลยเห็นไหม ครั้งที่3แสดงว่าเนื้อมันเยอะอยู่นะคะ มันรูเล็กๆ แต่ว่ามะกอกมันเรียวยาวแล้วผ่าครึ่งไปมันก็จะมี เนื้อในมะกอกนะคะ นี่ไง นี่ นี่ก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นจริงเนาะภูมิปัญญาชาวบ้านที่เป็นอาหารป่าชนิดหนึ่งแล้วก็มีอีกชนิดหนึ่งนะคะที่แบบคล้ายๆกันแต่ลูกใหญ่กว่านี้ แต่ลูกไม่แข็งแบบนี้นะคะนั่นคือลูกกระบก ใครเคยเห็นลูกกระบอกมั่งที่เขาเอามาคั่วกันผ่ามีผ่าครึ่งแล้วก็มีคั่วแล้วก็หอมที่แกะกินหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าอัลมอนด์เมืองไทยอันนั้นคือเป็นกระบอกค่ะลักษณะลูกเหมือนกันเลย เป็นสีแบบเดียวกันแต่ว่าอันนั้นจะเปลือกจะหนาแล้วทีนี้พอ มันอยู่นานๆเนาะเปลือกมันก็จะเน่าเปื่อย แบบว่าเฟะ ทำให้มันมีลูกอยู่ข้างใน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคราวหลังนะคะจะไปเก็บมาแล้วก็จะทำให้ดูว่ามันกินกันยังไงนะคะลูกกระบอกใครไม่เคยเห็นเคยกินแต่ไส้ในก็จะได้เห็นเป็นลูกแล้วก็ เวลามันแห้งจะเป็นแบบไหนผ่ายังไงด้วยนะคะแล้วก็เอามาคั่วด้วยนะคะเดี๋ยวจะทำกระบวนการทั้งหมดให้ดูนะคะถ้ามีโอกาสได้ไปครั้งหน้านะคะ นี่ก็เราก็กินไปกินจนหมดชามเลยนี่ อร่อยค่ะเด็กๆชอบมากๆเลย
You look into my eyes and felt a feeling that nothing.
สำหรับคลิปนี้พี่อ้อก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ